สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะพามาทำพายเลมอนเมอแรงค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมไส้พาย น้ำ สองร้อยสามสิบ มิลลิลิตร น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แป้งข้าวโพด ห้าสิบหก กรัม เนย ห้าสิบ กรัม ไข่แดง สาม ฟอง ผิวเลมอน สอง ช้อนโต๊ะ นำเลมอนมาคั้นน้ำและขูดผิวเลมอน น้ำเปล่า น้ำเลมอน น้ำตาล แป้งข้าวโพด ใส่หม้อแล้วนำขึ้นตั้งไฟอ่อน กวนผสมให้เข้ากันจนแป้งสุกสีใส พอสุกนำลงจากเตาแล้วใส่เนย ผิวเลมอน ไข่แดง ผสมให้เข้ากันแล้วเทใส่ชามและปิดไว้ แล้วนำเข้าตู้เย็นเพื่อเซ็ตตัว
จากนั้นนะคะเราก็นำไส้ที่เราพักไว้เนี่ย เอามาเทใส่ในตัวพายให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยหน้าให้เรียบสวยงามแบบนี้เลยนะคะ
ส่วนผสมของเมอแรงนะครับ ไข่ขาวสี่ฟอง น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัม น้ำเลมอนหนึ่งช้อนชา เริ่มจากตีไข่ขาวให้เกิดฟองหยาบ จากนั้นใส่น้ำเลมอน และทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไป ตีให้น้ำตาลละลาย จนเริ่มเป็นยอดกลาง พอเสร็จแล้ว นำไปบีบลงบนพาย และนำไปอบไฟ สองร้อย องศา ประมาณ สามถึงห้า นาที เพื่อให้เมอแรงของเรามีสีสันสวยงาม จากนั้นก็จัดเสิร์ฟได้เลยครับ
กระบวนการ gelatinization นะคะ เกิดขึ้นตอนทำไส้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อเม็ดแป้งและน้ำได้รับความร้อนจนถึงอุณหภูมิระดับหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เม็ดแป้งบวมพองเต็มที่ หรือที่เราเรียกกันว่าน้ำแป้งสุกเต็มที่นะคะ นั่นก็คืออุณหภูมิ pasting temperature นะคะ โดยแป้งที่มาจากพืชแต่ละชนิดเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่สุกที่ต่างกันค่ะ
ทำไมไข่ขาวที่เป็นของเหลว พอตีๆไปกลายร่างเป็นโฟมเฉยเลย ธรรมชาติของไข่ขาวจะมีโครงสร้างประกอบด้วยน้ำและโปรตีน เมื่อถูกตีเร็วๆ น้ำ โปรตีน และอากาศที่เราตีเข้าไปในไข่ขาว จะจัดเรียงตัวกันใหม่กลายสภาพเป็นฟองโฟม มีปริมาณที่มากขึ้น ละเอียดขึ้นจนตั้งยอด ซึ่งในการทำเมอแรงจะมีการเติมน้ำตาลทรายลงไปทีละน้อยๆ เพื่อให้น้ำตาลทรายละลายและพยุงไข่ขาวที่เก็บอากาศไว้ได้นานๆ โฟมจะอยู่ตัวมากยิ่งขึ้น หากทิ้งไว้นาน อากาศอาจจะคืนตัวออกมาได้ จึงต้องเติมกรดจากครีมออฟทาร์ทาร์หรือน้ำมะนาวลงไปเพื่อช่วยให้ไข่ขาวอยู่ตัวมากยิ่งขึ้น